เสียววันนี้ครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็กลับไปที่เกม TABS หรือว่าเกมบักตัวอ่อนกันอีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับนะเราจะมาเล่นตัวอะไรวะเนี่ยนี่คือตัวอะไรอะ
แมวข่อยไงครับแมวข่อย
แมวข่อยที่ไหนเนี่ย
แมวข่อยฉลามนะชอบงับคุณส่วนผมนะชอบคุณงับไงจับไม่ได้เหรอ
อะไรวะเนี่ยไม่เห็นจะเหมือนเลย
ใช่แล้วมันไม่เหมือนไงเพราะมันอยู่คนละเกมไอ้ไฟ
อะไรวะเนี่ยนั่นแหละท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราจะมาเล่นน้องแมวข่อยเวอร์ชั่นฉลามนะชอบครับคุณนะฮะโอเคเอาล่ะเริ่มจากแรกเลยนะครับนะเรามาดูความสามารถกันดีกว่ามันทำอะไรได้
ดูนะดูผม ดูผมนะดูผมนี่แน่นี่แน่
ตีกับ นักวาดภาพเอา
ผมชนะ ผมชนะ
หรือว่าให้แมวข่อยถือกระบองซึ่งหงอคง
โอ้ยว้าวว้าวว้า
หรือว่าให้แมวข่อยนั้น นี่โอ้โห
ต่อยปิวเลย
ท่านผู้ชมต่อมานะครับลองให้แมวข่อยนะครับมีพลังที่จะสั่งให้ทุกคนนั้นหลับได้ตามใจชอบนะฮะดูซิจะเป็นยังไงมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับดีอุ้ยดีเฮ้ยพลังทำให้คนสลีปหมายความว่ายังไงวะคือให้คนเข้าไปอยู่ในฝันเหรอ คืออะไรอ่ะเอาไอ้พวกนี้ทำไมสองคนมึงหัวโตเนี่ยเอา แต่นะครับไปติดอยู่ในโลกของความฝันเหรอหรือจะให้แมวข่อยถือปืนสุดอันตรายแบบนี้ดูนะผู้ชม ตูมวู้
แมวข่อยมีอาวุธสุดอลังการงานสร้าง
เอาแล้วหรือจะเป็นปืนแบบนี้นะครับนี่ปืนช็อตแบบว่าเป็นลูกโซ่ดีไหม นะครับหรือจะให้แมวข่อยเป็นซามูไร หรือจะให้แมวข่อยเป็นนักรบนะครับนี่ถือดาบ Star Wars ปวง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 ก็เจ๋งมันดีนะมันเหมือนเป็นเชียร์ลีดเดอร์ยังไงไม่รู้อ่ะไอ้ท่านผู้ชมแบบนี้ก็เข้าท่านะครับนะเข้าท่าอยู่เอาแล้วต่อมามาอัพพลังชีวิตมันดีกว่านะครับผมขอให้เลือดมัน100,000แล้วกันเวอร์เกินไปไหมเนี่ยไม่เวอร์หรอกไซส์ประมาณเท่า เดี๋ยวก่อนนะครับโอ๊ย ไอ้แมวข่อยทำไมตัวแกเล็กอย่างนั้นน่ะเอาก็กูเป็นแมวนะครับนะแมวข่อยบอกไม่เอามันเล็กเกินไปเอาเป็น 0.7 แล้วกันนี่ น่าจะได้นะครับแมวข่อยมาแล้วครับ โอ้พวกเราจัดการแมวข่อยแล้วเข้าก่อนที่มันจะเป็นภัยอันตรายต่อพวกเรานะครับถือดาบ Star Wars สู้คนอื่นโอ้เอาละครับต่อมา damage นะครับผมให้ damage 100ไปเลยนะครับนะ speed การตี10แล้วต่อมาที่ขาดไม่ได้นะครับนะมันต้องมี skill ว่ะดูมัน เฮ้ยท่านผู้ชมอันนี้คืออะไรวะเนี่ยกดไปกดมานะครับนะหัวแมวข่อยแม่งหายช่วยด้วยหัวแมวข่อยหายไอแมวข่อยหัวมึงหายแล้วต่อมาขอมันพลังดีอ่ะแมวข่อยกลายเป็นปีศาจนะครับมีปีกค้างคาว ปีกปีศาจนะครับ ไม่ work ว่ะนี่ทักษะการต่อสู้เกาะของหงอคงใส่เข้าไปการลอยได้ของหงอคงนี่เอาดูดิมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับตัวมันนะครับมีใครจะสู้มันได้หรือเปล่าดูดินะครับเอาแล้วเอาแล้วเว้ยเว้ยพลังอะไรวะเนี่ยนะครับ
แมวข่อยเขาสู้ตาย
แมวข่อยมึงทำอะไรของมึงอ่ะเฮ้ยจะประจับโอ้โหแม่งโคตรเร็วเลย มันทำอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันทำอะไรของมันอ่ะโคตรโหดเลยดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยแมวข่อยแมวข่อยแมวข่อยมึงเป็นอะไรไปแล้ว อุ้ยแมวข่อยโคตรอันตรายเลยอุ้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 ยแมวข่อยโคตรอันตรายอะไรวะเนี่ยแมวข่อยกูมองมึงไม่ทันหูมึงเร็วยิ่งกว่าแฟลชอีกนะเนี่ยดูดินะครับเมื่อมันมีพลังของหลายๆตัวรวมกันนะครับไอ้แมวข่อยกลายเป็นตัวอันตรายเลยทีนี้เอาแล้วผมว่าเอาเท่านี้แหละโอเคแล้วอ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมมาดูกันนะครับว่าแมวข่อยมันจะเป็นยังไงนะฮะดูมันเป็นอะไรของมันอีกแล้วเนี่ยโอ้ยชีวิต อ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมเปิดมาอันดับแรกนะครับลองให้มันเจอกับพวกกองทัพยุคหินดูนะครับนะซึ่งไม่รู้มันจะสู้หรือเปล่านะนี่มีช้างแมมมอสด้วยซึ่งแมวข่อยคนเดียวกับดาบ Star Wars ของเขาจะสามารถสู้ได้หรือเปล่าไปดูกันเลยโอเคเอาแหละมาดูกันแล้วนะครับนะโอ้ยดูพลังมันดิหิวเลือดตัวเองนะครับบวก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 อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับนี่พ่นไฟเว้ยเฮ้ยแม็กมีพ่นไฟด้วยนี่พ่นไฟพ่นไฟโอ้โห ค้างนะครับไม่ก่อนเลยอันดับแรกเอ้ยแม่งเรียกเฮ้ยมันเรียกหงอคงมาด้วยไอชิบหายนะครับนะโอ้อุ้ยอุ้ยนี่ไงพลังมันโอ้โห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 โหดเกิน ตายนะครับมองแทบไม่ทันตีโคตรเร็วเลย อย่างนี้ต้องส่งแก๊งชาวนาบักคอยขี้เมาไปแล้วก็โอ้โหแก๊งเด็กแว้นนะครับโอเคไปเลยจัดการมันไปชนมันเลยโอ้โหเปิดมาน่าจะโดนไฟเผาหมดนะครับนะใครที่อยู่ด้านหน้าดูดิดูดิโดนเผาหมดเลยดูโอ้พวกเราเข้าไปโดนเผาแน่นอนโอ้จะเข้าไปแบบนี้นะครับโอ้โหตายพวกมันติดไฟตายหมดแน่ๆเลยดูดูโอ้ตายเอาโอ้ตายนะครับพวกกากากคงสู้ไม่ได้แล้วแหละผมเอาพวกกากากมาสู้ไม่ได้แล้ว เอาเราท่านผู้ชมต่อมาโอ้โหเอาครับต่อมาเจอกับเจ้า shinsonic โอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> ฉันจะทำลายแก แน่จริงก็ฆ่าจะได้สิเอาล่ะมาดูกันนะครับนะว่าความโหดนี้ใครจะเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงลุยเอาแล้ว ไอ้คอยไอ้แมวคอยนะครับเลือดพุ่งตลอดเวลาใครจะชนะมันได้แต่ทีนี้แต่ shinsonic นะครับมีทักษะที่บอกเลยว่าความกลัวเป็นที่หนึ่งนะครับนี่แต่มันก็โอ้โหดูเจอพลัง shinsonic นะครับพ่นพลังน้ำแข็งใส่ไอ้หงอคงร่างก๊อปปี้นะครับตายเลยดูนี่ตัวธรรมดาแบบนี้สู้ shinsonic ไม่ได้หรอกเพราะ shinsonic มันเร็วมากนะครับนะ แต่ไอ้แมวข่อยก็เร็วเหมือนกัน มองไม่ทันแล้วแม่งตีกันอยู่ไหนวะ ดูมันตีกันดิท่านผู้ชมดูมันโอ้โหมันเร็วมากเลยอ่ะ shinsonic ก็เร็วไอ้แมวข่อยก็เร็วนะครับดูดิดูดิอ๋อน่าจะแกสู้ฉันไม่ได้หรอกถึงแกจะเร็วแต่ฉันก็เร็วกว่านะครับโอ้โหต่างคนต่างเร็วนะครับนะโอ้โหโอ้โหนี่คือศึกระหว่างสัตว์นะครับนะโอ้โหเรียบร้อยไอ้แมวข่อยชนะว่ะได้ไงวะ <laughs> ต่อมาต้องเจอฉันคือเนื้อชาลี กูว่าเนื้อชาลีตายแน่ๆเลยเอาแล้วเนื้อชาลีนะครับบินได้ว่ะนะครับนะเอาแล้วเนื้อชาลีบินได้ยังไงยังไงแมวข่อยนะครับมีเกาะกล้องป้องกันตัวนะครับนะเป็นบาเรีย นะครับซึ่งบอกเลยว่าสู้ยากนะครับไอ้เจ้าแมวข่อยเนี่ย เอาแล้วเอ้ย เอาไอ้ชาลีชนะว่ะไอ้ชาลีมันมีพลังซุปเปอร์ชาวนา มันชนได้แบบซูเปอร์แมนเลยอ่ะเรียบร้อยนะครับแมวข่อยตาย แล้วถ้าเจอกับ
น้องหมูเด้งล่ะครับ
<laughs> น้องหมูเด้งมาได้ไงวะในเกม TABS เอาละมารู้แหละไม่รู้แหละไม่รู้แหละเอาละครับตอนนี้น้องหมูเด้งโดนพลังยิงพลาสมาไปนะครับนะไม่รู้สึกอะไรเลยน้องหมูเด้งบอก
น้องหมูเด้งหนังเหนียว
นี่น้องหมูเด้งพุ่งชนไปนะครับนะใส่เจ้าแมวคอยนี่น้องหมูเด้งตีอย่างรวดเร็วตีอย่างรวดเร็วแต่ก็ยังไงยังไงไอ้แมวคอยโอ้โหใช้ combo การตีแบบ The Flash นะครับนะใส่รัวๆไปใส่รัวๆไป โอ้บอกไม่ทันโอ้โหโอ้โห เอานะครับแต่ตอนนี้น้องหมูเด้งกลายร่างแล้วนะครับกลายเป็นฟาโรหมูเด้งนะฮะ <laughs> มันตายไปแล้วรอบนึง อ้าวแต่ตอนนี้นะครับสู้กันอยู่ในหมอกพิษอ้าวโอเคนะครับแมวข่อยชนะอีกแล้ว เอาล่ะแล้วต่อมาถ้าเจอกับไอ้ข่อยล่างหัวร้อนนะครับน่าจะเป็นยังไงลุยนะครับมาแล้วข่อยล่างหัวร้อนนะครับพุ่งตรงไปเลยนะครับนะไอ้แมวข่อยไม่น่าจะสู้ว่ะนะครับ เอายังไงยังไงไอ้ข่อยร่างหัวร้อนร่างหัวร้อนเล่นเกมเสร็จแล้วแพ้คนอื่นอยู่10 ตาเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงเอาแล้วพุ่งไปแล้วอัดพวกหงอคงตัวปลอมก่อนละกันนะครับ ดูความโหดดูความโหดดิเรียบร้อยนะครับ ให้ข่อยร่างหัวร้อนชนะนะฮะ ท่านผู้ชมครับแต่ถ้าสมมติเจอกับเจ้าข่อยร่าง gaming ที่นั่งเล่นเกมอยู่นะครับนะผมบอกเลยว่า มันจะจบอย่างรวดเร็ว เอาครับต่อมาเจอกับพวกตัวละครโจโจ้ทั้งหลายนะครับนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตัวละครแต่ละตัวละครมันชื่ออะไรแต่ที่รู้ว่าไอ้หมอนี่ชื่อดีโอโอเคเอาละลุมแมวข่อยตัวเดียวจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะเนื่องจากทุกตัวมีพลังของตัวเองหมดนะครับนะน่าจะแปลกตาน่าดูเลยถ้ามันใช้พลังพร้อมกันนะครับดูกัน1 2อุ๊บโอ้เอาอะไรวะเนี่ยเอา นะครับโอ้ยท่านผู้ชมดู combo นี่ดู combo นี่โอ้โหซึ่งแมวข่อยนะครับนะเอาไอตัวหงอคงนะครับหรือว่ามังกี้คิงมาเป็นร่างรับพลังจากไอพวกโจโจ้นะครับนะมันก็เลยไม่โดนมันนะฮะท่านผู้ชมดูเรียบร้อยตายหมดแล้วตอนนี้เหลือแต่ดีโอ เจอพลังรัวนะครับนะอ้าวแต่ดีโอชนะว่ะเอ้า ดีโอชนะได้ไงวะ เอ้า เรียบร้อยนะครับดีโอหยุดเวลาตาย เอาละครับต่อมาในค่ำคืนนี้แมวข่อยจะต้องเจอกับพวก ปีศาจกับดักนะครับนะดูมันดิพร้อมงับทุกอย่างโอเคซึ่งแมวข่อยบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดา ฉลามนะชอบงับคุณส่วนผมนะชอบคุณงับเอาแล้วมาบอกเลยว่าต่อหมดนี่พ่นไฟก่อนเลยอันดับแรกตายตายมึงจะปล่อยกับดักอะไรล่ะทีนี้นะครับนะโอ้โหไอ้กับดักนี้ต้องใช้ การวางนะครับเป็นพิเศษนะครับในการต่อสู้แต่คราวนี้มันไม่แทบจะไม่ได้วางอะไรเลยตายก่อน เอาล่ะท่านผู้ชมงั้นปล่อยกองทัพผีหัวขาดไปนะครับนะดูที่จะเป็นยังไงดีผีหัวขาดผีหัวขาดมันทำอะไรของมันวะเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะอย่าบอกนะมันลด damage นะครับนะไอผีหัวขาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลด damage ไม่เด้แม่คอยบอกมึงทำอะไรของมึงเรียบร้อยนะครับตาย เอาล่ะงั้นเจอกับเจ้าแซนนะครับ <laughs> ฉันบอกเลยว่าฉันหลบเก่งมากนะพลังแซนเอามันหายไปไหนแล้วล่ะเอาแอะ ไอแซนไอชิบหายมึงตาย เฮ้ยตะกี้ใครฆ่าเพื่อนของฉันข้าคือธานอสข้ามี Infinity Gauntlet ข้าจะดีดนิ้วแก อะไรวะเนี่ยนี่ดีดนิ้วไปอ้าว
แมวข่อยบอกแมวข่อยไม่เป็นไรจ้า
เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะเนี่ยเอาแล้วนะครับนะดีดนิ้วไม่ตายนะครับไอตัวนี้เจอพลังไปเจอพลังไปโอ้โหดีใช้ Infinity Gauntlet สู้กับไอ้แมวคอยเอาเจอ combo แมวคอยเจอ combo แมวคอยตบรัวๆตบรัวๆตบรัวๆแอะเรียบร้อยธานอสตาย เอาละท่านผู้ชมต่อมาต้องมาเจอกับพวก Guardian นะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าพวกนี้มีแต่ซูเปอร์ฮีโร่นะครับโอเคมาดูกันจะเป็นยังไงนี่กันดั้มแม่งเปิดก่อนได้เปรียบนะครับนะแล้วก็ The Flash พุ่งตรงเข้าไปอย่างรวดเร็วนะครับนะไม่รู้วิ่งแม่งวิ่งไปไหนกลัวแม่งวิ่งตกแบบเลยนะฮะโอเคซึ่ง The Flash นี่เร็วพอๆกันหรืออาจจะเร็วกว่าเจ้าแมวข่อยเลยก็ได้นะครับแต่ทุกคนกำลังมุ่งหน้ายิงใส่เจ้าแมวข่อย นะครับแต่ก็บอกเลยว่าแมวข่อยดีมัน ไม่น่าจะตายง่ายๆนะครับนะ เอา เกิดอะไรขึ้นอ้าว พวก Guardian ชนะเฉย งั้นเอามาอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเจอกับพวก Guardian นะฮะนี่ The Flash นะครับโอ้โหวิ่งตรงเข้าไปเลยเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ของจักรวาลนะครับนี่กันดั้มยังไงนะครับนะคราวนี้เจอกับแมวคอยแมวคอยบอก
นี่สบายมากไอ้พวกนี้กระจอก
นะครับกระจอกอย่างนั้นเหรอมึงเจอ The Flash หน่อย The Flash มันเร็วนะเว้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแมวคอยใช้ทักษะตัวเองแล้วนะครับนะซึ่งตอนนี้นะครับเจ้า The Flash ครับพยายามจะตีแมวคอยแต่แมวคอยมี barrier นะครับนะซึ่งไอ้ The Flash ทำอะไรไม่ได้นะครับนะ ตอนนี้แมวคอยเปิด skill การตีเร็วนะครับกันดั้มเรียกไปก่อนเพื่อนโอ้พวกเราแก้แค้นในกันดั้มแล้วเข้าเจ้าเดดพูลตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ใต้ดินนะครับ นี่มันโผล่มาแล้วมันโผล่มาแล้วอ่ะเฮียโอ้โหโอ้โหเทเซอร์ทำอะไรทั้งอย่างแล้วเข้า เธอย้อนเวลาได้แล้วเข้า เอาแอะเทเซอร์ก็แบบกูย้อนเวลาไม่ไหวเหมือนกันกลับมาแล้วกลับมาแล้วเอาตีตีนะครับตอนนี้นะครับนะแมวข่อยกำลังตีเดดพูลแต่เดดพูลบอกเอ้ยแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะพวก
อ้าวทำไมหมอนี่ฆ่าไม่ตายเนี่ย
เฮ้อฉันมี healing factor เหมือนนายนะอ้าวชิบหายเกมจะจบยังไงล่ะเนี่ยนะครับเอ้า สรุปว่าคู่นี้สูสีแล้วกัน เอาครับต่อมาเจ้าแมวคอยจะต้องปราบกับพวกเรา monster นะครับนะ ที่มาบุกโลกนะครับโอ้โหดูสิ เต็มไปหมดเลยซึ่งแมวข่อยบอก
เรื่องง่ายๆสบายๆ
โอเคมาดูกันจะเป็นยังไง พวกเราจัดการมันมือปีศาจโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งคอมโบเป็นชุดเลยแมวข่อยบอก
ไอ้พวกกระจอกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเว้ย
นี่ค่อยๆหลบซ้ายไปหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาแม่งยิงมาเยอะเกินเอาแล้วแมวข่อยใช้ skill แล้วนะครับนะตีรัวๆตีรัวๆบูดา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 นะครับโอ้โหตอนนี้ไอ้พวกมือปีศาจร้อนรนแล้วครับโอ้ พวกเราเจ็บปวด เรียบร้อยนะครับ ปีศาจก็เถอะนะครับนะมาจากนรกที่ไหนก็ช่างก็ตายหมดอะเจอแมวข่อย เอาละครับต่อมาเจอกับสิงห์ปืนไว สวัสดี ฉันคือคาร์บอยข่อยและนายคือแมวข่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่านายฆ่าคนไปทั่ว ถึงเวลาแล้วแหละที่ฉันต้องเจอระดับนายด้วยลูกโม่ของฉันเอาล่ะท่านผู้ชมกูว่าในอำเภอตายแน่ๆเลยว่ะ ฉันคือนายอำเภอฉันไม่ตายหรอกฉันดูแลที่นี่นี่คือเมืองคาร์บอยของฉันแอะ เรียบร้อยนะครับสลายไปกับตาเลยนะครับสลายกลายเป็นผุยผงเลย เฮ้ยมันจะมากเกินไปแล้วนะต้องเจอกับตัวละครไทยของพวกเรา ขุนพันธ์อินทรีแดงนักรบบางระจันเอาละพวกเราจะจัดการมันเจ้าแมวข่อยแกต้องตายวันนี้
นี่ตัวอะไรเนี่ยตลกตลก
โอ้ยหน่อยแน่แม่งดูถูกพวกเราโอ้ยอินทรีแดงวิ่งไปก่อนเพื่อนแล้วนะครับนี่อินทรีแดงบอก วิญญาณออกจากร่างแน่ๆเฮ้ยไม่เป็นไรอินทรีแดงอินทรีแดงบอกเฮ้อชุดของฉันสามารถกันรังสีอุลตราไวโอเลตได้แม่งพูดไปเรื่อยแล้วนี่ยิงไปแล้วนะครับนะนี่แน่นี่แน่ปืนของฉันถูกออกแบบมาให้มีระเบิดด้วยนี่เรียบร้อยอ้าว เอ้า อินทรีแดง ชนะแมวข่อยได้ไงวะด้วยปืนลูกระเบิดเฉยๆดีนะเอ้าจบแล้วเหรอ เอาละครับต่อมานะครับนะทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้วหลังจากที่แมวข่อยตายเพราะว่าตอนนี้ พวกตัวละครไทยนะครับจะต้องมาเจอกับ ฝูงแมวข่อย แม่งเต็มไปหมดเลย
พวกเราจะแก้แค้นให้เจ้านายของเรา
โอ้พวกเราชิบหายแล้วมันมาแก้แค้นให้เจ้านายของพวกมัน โอเคมาดูกันนะครับนะตอนนี้ฝูงแมวข่อยบอก
พวกเราฆ่ามัน
โอ้พวกเราอย่าไปกลัวมันก็แค่แมวเฉยๆยิงเฉยๆมันก็ตายแล้วเฮ้อเหมือนยิง ไอ้พวกที่ไม่มีทางสู้นั่นแหละนะครับเอาแล้ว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 เว้ยโอ้โหขุนพันนะครับลากทีเดียว สับหมดเลยดิโอ้โหโคตรอันตรายนะครับนะแต่เฮ้ยบางระจันกูตายแล้ว เอาแล้วนะครับตอนนี้เหลือคุณพันกับอินทรีแดงนะครับที่มีอาวุธตีระยะประชิดนะครับนะเฮ้ยระยะไกลเอาแล้วพวกเราไปแล้วยิงมันเอามันเข้ามาแล้วเอา
พวกเราแก้แค้นให้เจ้านายของเรา
นะครับเอาจะสู้ได้ไหมล่ะเนี่ยนะครับนะ100 ตัวนะครับนะตอนนี้นะครับโอ้โหอินทรีแดงตายท่าผิดปกติมากเลยดูดิ แล้วตอนนี้คุณพัน ฉันเริ่มไม่ไหวแล้วกับไอ้พวกบ้านี่
พวกเราหลบเทพมัน หลบเทพมัน
ไม่โอ้ยไอ้บ้าไอ้นี่โอ้ damage เข้าน้อยมากเลยนะครับนะ เอาละตอนนี้คุณพันบอกขอพลังบินหนีก่อนนี่เรียบร้อยแอะนะครับคุณพันตายเอาละครับท่านผู้ชมในระหว่างที่ทหารที่เป็นพวกแลมโบ้นะครับพยายามจะหยุดพวกแมวพวกนี้นะครับนะที่กำลังจะครองโลกแมวข่อยซึ่งก็มีตัวละครหนึ่งที่ชื่อว่า ผมชื่อนนทกครับผมจะมากู้โลกเพราะว่าผมขี้เกียจขัดเท้าให้กับไอ้พวกเทวดาแล้วครับนี่นะเอาละครับส่วนหนึ่งนะครับนะตอนนี้แลมโบ้นะครับเริ่มถอยไปเรื่อยๆแต่ถ้าถอยไปอีกนะครับก็อาจจะตกเหวตายได้ซึ่งตอนนี้นนทกนะครับนะถูกพระอิศวรส่งตัวลงมาให้มาช่วยนะครับนะนี่แน่ไอ้พวกแมวข่อยตายให้หมดซะนี่แน่นี่แน่แมวข่อยแมวข่อยตายตาย ตายตายตาย โอเคเอาล่ะเดี๋ยวฉันกำลังจะไปช่วยได้พวกมนุษย์หน้าโง่ที่เหลือแต่ประเด็นก็คือมันใช้รองเท้าแตะเดินนะครับท่านผู้ชมมันจะเดินถือไปแล้วเนี่ยซึ่งตอนนี้นะครับเหล่าแลมโบ้นะครับนะพวกเราเริ่มไม่มีที่ถอยแล้วเนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วยเราเริ่มไม่ไหวแล้วถ้าถอยอีก ตก เฮ้ยแลมโบ้ ไม่เพื่อนของฉันตกเหวตาย ฉันทางตันแล้วฉันติดต้นกระบองเพชรจะเข้ามานะเว้ยเอาแล้วนะครับนะตอนนี้นนทกอยู่ไหนนนทกบอกฉันมาช่วยแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงจะมาช่วยแล้วฉันเริ่มจะไม่ไหวแล้วช่วยด้วยฉันไม่ไหวแล้ว เอากระโดดตกลงไปเลยนะครับนะ อ้าวนนทกบอกโอ้ยปะโถเอ้ยนิดเดียวฉันก็จะช่วยได้แล้วโอ้โห นะครับ จบนะฮะเซ็งเลยอ่ะช่วยแลมโบ้ไม่ได้ เอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาพวกแมวข่อยนะครับจะต้องเจอกับอาวุธที่ไม่สามารถที่ใครจะสามารถสู้มันได้ ซึ่งนั่นก็คืออาวุธของเทพเจ้าข่อยเอาล่ะมาดูกันจะเป็นยังไงนะครับจะจบภายใน5วิหรือเปล่าดูดินี่คือลำแสงของเทพเจ้าข่อยพูบลากทีเดียวนะครับนะตายเป็นเรือเลยนะครับเรียบร้อยนะครับไม่ถึง5วิด้วยซ้ำนะฮะตายหมดเลยแก๊กแมวข่อย มาท่านผู้ชมต่อมาเจอกับพวกเราสปันกี้นะครับนะ ซึ่งสปันกี้โอ้โหมันมีคนที่ทำอะไรได้ไม่กี่คนเองมันมีแค่เจ้าแรดดี้กับเจ้าแบ็คนะครับมาที่จะช่วยโอ้โหจาก ฝูงแมวข่อยได้นะครับเอาละมาละไม่รู้แหละมาดูกันนะครับนะสปันกี้ลุยนะครับโอ้โหแรดดี้มันเป็นคนห้าวหาญจริงๆเลยมันบวกเลยนะครับนะ ซึ่งตอนนี้ก็มีคุณเทอร์เนอร์ที่มีปืนส่วนนอกนั้นก็
ช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
โอ้โหตายตายโอ้โหตายแล้วไอ้บัตรมันอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้บัตรไม่มานะครับไอ้บัตรขี้กลัวนะฮะแอะเรียบร้อยตายหมดนะครับสปันกี้ทำอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นแบ็คกลายร่างแล้วนะครับผมบอกเลยว่ามากี่ตัวก็มาเถอะนี่เอาล่ะ เป็นไงนี่นะครับผมบอกเลยว่าแบ็ค อันตรายนะครับถ้ากลายร่างนะฮะดูพลังมันดิพลังมันเรียกตัวอะไรมาก็ได้ก็ไม่รู้นะครับนั้นเรียกมาได้หมดนะครับนะ งั้นต่อมาแบ็คเจอกับแมวข่อยแล้วกันเอาสู้ๆกันเลยเอาอ่ะดูดิจะเป็นยังไงนะครับสูสีหรือเปล่าคู่นี้มีพลังทั้งคู่นะครับนี่แมวข่อยนี่พ่นไฟใส่ก่อนเลยซึ่ง ร้อนเว้ยเอาเจอ combo เจอ combo แมวข่อยเจอ combo แมวข่อยเจอ combo แมวข่อยนี่ combo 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 ตี บอกไม่ทันเว้ยโอ้ ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยไอ้แมวนี่มันอันตรายโอ้ โหแมวข่อยก็ตีเข้ายากเหมือนกันนะเนี่ยศึกนี้นะครับดูดิขนาดเสกหงอคงมาฟาดด้วยเนี่ยยังไม่ตายเลยไอ้แบ็คนะครับแสดงมันอึดมากเลยเนี่ยไอ้แบ็คเนี่ยแต่สุดท้ายก็แพ้ให้แมวข่อยอยู่ดี เอาละครับต่อมาเจอกับเจ้า คูซูรุ ไอ้พวกชื่อนายโคตรเชยเลยว่ะ เอาละมาดูกันนะครับนะเจ้าคูซูรูหรือปลาหมึกอวกาศไม่รู้เหมือนกันมันคือตัวอะไรแต่ที่รู้มันอันตรายมากและเป็นตัวละครที่ฆ่าไม่ตายด้วยแต่แมวข่อยจะฆ่าให้ตายให้ดู ดูแมวข่อยใช้ skill เลยเอ้ยอ่ะเอาแล้วเอาแล้วแมวข่อยตีมัน combo ปะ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 ไม่เข้าเลยเว้ยเฮ้ยแมวข่อยบอกหมดหวังแล้ว ตัวละครฆ่าไม่ตายนะครับคูซูรูก็ฆ่าแมวข่อยไม่ตายอ้าวฆ่าตายเว้ยเฮ้ยเอ้า ตายนะครับคูซูรูโคตรโหด เอาแล้วท่านผู้ชมแล้วถ้าสุดท้ายนะครับเจอกับเจ้าไซตามะนะครับนะจะโหดขนาดไหนไซตามะบอก เอาอีกแล้วตัวละครใหม่เจ้าแมวข่อยอย่างนั้นเหรอทุกคนในชื่อนี้ทำไมไม่มีแต่คนชื่อว่าข่อยวะนี่เรียบร้อยนะครับแมวข่อยดอกเดียวนะครับปิ้วเลยนะฮะหมัดลมทีเดียวก็ไปแล้ว ท่านผู้ชมแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับนะแล้วก็จบปิดท้ายด้วยกองทัพแมวข่อยเจอกับฝูงทีเล็กนะครับนะไม่ใช่ทีเล็กดิ raptor นะครับดูมันดิ ซึ่งก็บอกเลยว่า raptor น่าจะแพ้ขาดลอยนะครับดู raptor เอ้ยดูตัวนี้มันกินแมวข่อยดิ ฉันได้กินแมวข่อยฉันได้กินแมวข่อยเฮ้ยปล่อยเพื่อนกูเดี๋ยวนี้นะแอะเรียบร้อยนะครับหมัดเดียวทีเล็กเอ้ย raptor กูตาย โอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้ครับในการเล่นคอนเทนต์แมวข่อยก็จบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับก็สนุกมากเลยนะฮะก็ถ้าผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด ไม่อยากพูดคำนั้นอ่ะโอเคบ๊ายบาย